ลงทะเบียนรอบใหม่ ยังไม่เข้าจุดสตาร์ทครับ ชมรายละเอียดกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 20 มีนาคม 2563 ครับ ก่อนหน้านี้มีแหล่งข่าวระบุ ว่ากระทรวงการคลังจะนำเรื่องเสนอครม.และระบุวันลงทะเบียนรอบใหม่ 23 มีนาคม 2563 ถึง 26 เมษายน 2563 แต่ข้อมูลนั้นมันจริงอยู่ในช่วงที่เขาออกข่าวนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่จริงแล้ว เพราะหลังจากเขามีการเปิดเผยข่าวจากแหล่งข่าวออกมา ก็ไม่มีการนำเข้าที่ประชุมครม.มันจึงดำเนินการต่อไม่ได้ ดังนั้นวันลงทะเบียนระหว่าง 23 มีนาคม 63 ถึง 26 เมษายน 63 ข้อมูลณปัจจุบันจึงไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะครับ สาเหตุเพราะยังไม่เข้าจุดสตาร์ท จุดสตาร์ทคือยังไงครับ จุดสตาร์ทก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะต้องนำเรื่องเกณฑ์การลงทะเบียนใหม่ วันเดือนปีที่จะลงทะเบียนใหม่ งบประมาณที่จะใช้จะเติมสวัสดิการอะไรลงไปในบัตรใหม่ต่างๆนานาซึ่งจะต้องใช้งบประมาณพอสมควร จะต้องนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.ก่อนนะครับ เมื่อเข้าที่ประชุมครม.ครม.อนุมัติเห็นชอบ กระทรวงการคลังจึงจะไปดำเนินการตามที่เสนอได้ในลำดับถัดไปโน้นนะครับ หลังจากได้รับความเห็นชอบและอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในการประชุมก่อน ซึ่งตอนนี้เรื่องการลงทะเบียนรอบใหม่ยังไม่มีการนำเข้าที่ประชุมครม.เลย เพราะนั้นเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องวันลงทะเบียนก็ยังไม่มีกำหนดตอนนี้ เพราะยังไม่เข้าจุดสตาร์ทดังที่เล่ามา นี้แหละครับ ท่านที่อยากลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรนะครับ ก็รอติดตามข่าวต่อไปนะครับ จนกว่าจะมีการนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงจะรู้ว่าวันเดือนไหนเป็นวันที่ลงทะเบียนครับ สวัสดีครับ